เพลงอะไรวะ
เดี๋ยวเอ้ยมาเป็น backstage ก่อนดิเบนซ์อะ
อะไรนะ
มาเป็น backstage ก่อน เพลงต่อไปครับคู่กับเราไม่ใช่เหรอ
ก็เห็น
มาเลยมาเลย
ฤาษีกำลังมีความสุข
อ่าริวสี สองคนนะฮะริวสีก็จ้างงานได้นะครับ
เออ
จริงๆแล้วแต่เราถนัดนั่งเล่นนั่งเล่นมากกว่านะฮะพอยืนปุ๊บนี่ไปกันไม่เป็นเลยเมื่อกี้นะฮะ
เออ
ก็ยังพอได้นะเพลงนี้โฮมครับผมอีกเพลงหนึ่งครับขออีกเพลงหนึ่ง
อืม อ่ะขอยืนเป็นโบทจีหน่อย
สวัสดีสวัสดีกัน อ่า อย่าใกล้มากเดี๋ยวริวจีกระทืบกู นะครับสวัสดีร้านมิกซ์ด้วยนะครับเรายังไม่สวัสดีร้านเราเล่นเล่นไม่สวัสดีเลยสวัสดียังสวัสดีอ๋อนี่ยังไม่สวัสดีไง
โอ้ยกำลังจบเลย สวัสดีไปแล้วครับ ถูกต้อง
สวัสดีร้านมิกซ์นะครับอยู่ใกล้มหาลัยที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับ
แน่
ขอเสียงเด็กมอเกษตรครับผม โอ้โหรุ่นอะไรครับเนี่ย อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย <laughs> น่าจะไปอยู่นะฮะ เอ้เราพูดตรงไปนิดหนึ่งนะฮะมาเลยครับ
ใช่แล้ว
ตามพี่เขาไปไหม
อืม ทำไมวันนี้โดนแกล้งเยอะจังวะ
ใครแกล้งเราก็แซวเล่นเฉยๆนะฮะ
ปกติก็โดนแกล้งบ่อยอยู่แล้ว
ไม่ต้องเรียกร้องคะแนนได้ไหม เดี๋ยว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 ลืมไปแฟนคลับเขามาเยอะนะฮะ
ไม่ได้มาอย่างเดียวนะ
พกอะไรมาด้วยพกมาหน้าสามเลย
พกพกไม้หน้าสามมาด้วย
มาเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างกับเพลงแดนซ์ไม่แดนซ์ครับ
ใกล้แล้ว มาขอดูมือหน่อยดีกว่ามา ดีมาก
ขอบคุณมากครับผม
ยกสูงบ้างต่ำบ้าง ใครยกมือไม่ไหวยกตัวตามได้
มืออาจจะหมดแรง มองมองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร เธออดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจยิ่งสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความรักเอาไว้แล้วความลับในใจของเธอที่ฉันรู้ไป โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ จีขึ้นมาเดี๋ยว
เก็บเอาคำพูดของเธอ มาคิดบ้าง แอบคิดไปเองยิ่งดีก็เธอเธอฉันดีแสนดี คำว่ารักเธอ จะต้องเก็บไว้อีกนานแค่ไหน
โยกกันได้
ความลับที่ฉันซ่อนไว้
ขอบคุณครับ
ไม่เคยบอกใคร เธอหยุดร้องว่า ยิ่งฉันใกล้เธอ
ยิ่งฉันใกล้
เท่าไร ยิ่งอยากจะหายใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันอยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความรักเอาไว้ แล้วความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้
ยิ่งฉันใกล้
เท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความรักเอาไว้ แล้วความลับในใจของเธอ
มีฉันอยู่บ้างไหม
โปรดบอกความในใจ ให้ฉัน เป็นเธอ ดีจังเลย
รู้สึกดีมากวันนี้
ใช่
เวลาเราทำอะไรที่เรารักเรารู้สึกดีเสมอเลยนะ
ถูกต้อง เฮ้ย
เดี๋ยว อะไร กูไม่ได้คิดอะไรเลย ความรักครับผมจากพอสนะครับ
ครับผม จบดีคอ
ครับผม
อ้าวไม่แก้อะ
อะไรนะ
จบดีพอ
จบแล้วนะ
จบพอดีพอ ไม่เอาไม่เอา
โอเค โอเค
เราเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านนี้เบาๆเหมือนกันนะ
อ่า เอาใหม่ ไปเดี๋ยวต่อไปไปพับกบ
พบกับ
เอ้ย เก่งมาก เพลงของโบ๊ทที่
พี่โบ๊ท ร้องเลยดีกว่าพี่
เออเออได้ได้มาต่อเลยครับผม